โอเค ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านของ Izvestia Channel นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงอีเวนต์ใหม่กันดีกว่า อีเวนต์เป็นอีเวนต์เอ่อ ผมเรียกว่าปลูกถั่วแล้วกันนะครับผมก็วิธีเล่นก็ง่ายๆครับผมเราก็ต้องเอาพืชผักที่เขาต้องการตรงนี้นะครับผมมาให้เขาตรงนี้กด E แล้วก็จะมี feed this to the beanstalk นั่นเองนะครับผม หรือจะเป็นแบบทั้งหมดเลยในกระเป๋าเรา ก็คือสมมติถ้าเรามีผักสมมุตินะครับผม ผักที่เขาต้องการนะครับ จะเป็นเอ่อเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันคือผักอะไรนะ ผมจำมันเป็นหมวดผักนะครับผมมันไม่ใช่แบบว่าแบบเอ้ยชื่อพืชชนิดนั้นนะมันต้องเป็นแบบว่าผักในอ่าพันธุ์นั้นๆนะครับ ผมก็ชื่อ tropical นะโอเค ส่วนนี้จะมีพวกกล้วย coconut อะไรพวกนี้นะครับผมก็ถ้าเรามีเราก็เอามาใส่ให้มันได้เลยนะครับผมซึ่งส่วนนี้ผมไม่มีหรอกอีกอีกส่วนหนึ่งมีนะครับโอเค สมมติว่าถ้าเราให้ไปแล้วใช่ไหมมันก็จะสะสมจากศูนย์ถึงเก้าร้อยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อเราขึ้นไป เมื่อเราปลูกแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับผมมันก็จะมีระหว่างทางจริงๆจะมีไอ้ที่มันให้เก็บของด้วยนะก็อย่าลืมไปเก็บนะผมมันจะเป็นแสงสีเขียวๆนั่นเองนะสำหรับใครที่ทำถึงขั้นสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะมีแจกของตรงนี้คือเก้าขั้นนะจะได้เป็นอ่ารั้วนะ skin รั้วนั่นเองนะผมนี่จะเป็น skin นี้นี่นั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหม skin สวยอยู่นะไม่ได้แย่เลยดูเขียวขึ้นมาแล้วก็เราก็ต้องพอเราขึ้นไปข้างบนอ่ะมันจะให้เราไปแลกของกับนี่ครับผมชื่อยักษ์นะครับผมถ้าเราทำขึ้นขึ้นมาเองเลยนะครับมันจะไม่ได้นะต้องปลูกก่อนถึงจะซื้อของกับมันได้นั่นเองนะอันนี้ครับผม shop ของมันจะมีอ่าเขาเรียกว่าไงนะอ่าแพ็คใหม่นะเป็นแพ็คใหม่เลยแต่มันจะไม่มีลุงในนี้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นี่ครับผมเป็นแพ็คใหม่เลยแล้วก็จะมีไข่ใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้โกเลมกับอ่าห่านทองคำนั่นเองนะอันนี้จะเป็นเมล็ดใหม่นะครับผมส่วนนี้จะเป็นกล่องใหม่นะครับก็จะมีพวกนี้ก็ของตกแต่งบ้านปกติเลยนะครับผมได้อันนี้มาอันหนึ่งนะถือว่าดีถือว่าดีแล้วก็จะมีอ่า silver อันนี้ที่มันจะทำให้ต้นของเราเนี่ยครับผมเป็นเอ้ยมีโอกาสที่จะผลิตเขาเรียกว่าไงนะผล silver ในสองชั่วโมงนั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นเมล็ดใหม่นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดเหมือนกันแล้วก็จะเป็นอันนี้ครับผมนี่เป็นอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะซึ่งผมได้มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหมได้มาแล้วซื้อมาแล้วนะครับผมก็ skill มันก็คือทำให้ให้ให้พืชของเราเนี่ยครับผมมีสิทธิ์ที่จะติด Bloom Mutation นั่นเองนะครับหรือเป็นอ่าเขาเรียกว่าไงนะสถานะใหม่แล้วกัน โอเค แล้วก็ใช้เงินในเกมซื้อนะครับผม นี่ ผมก็ซื้อไปเยอะแล้วแหละ ก็เหลือตังค์ประมาณนี้ <laughs> แล้วถ้าเกิดเราซื้อเนี่ย แล้วเราไม่อยากรอใช่ไหม เราสามารถกด restock ตรงนี้ได้ครับ เนี่ยพอกด restock ไปนะครับผมก็สามารถซื้อได้ แล้วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมจะทำให้มันได้ไอ้ Ember อะ จะอยากดู Ember ครับ ก็เท่าที่ผมทำไหวแล้วกัน เดินไปซื้อแพ็ค กดรี ไม่มีก็รีใหม่ เฮ้ยลืมซื้อแพ็ค ไม่เป็นไร อันนี้ได้กล่องด้วย กดรีทีนึง เห็นไหมครับ ยังไม่มีเลยเห็นไหม ยังไม่มีเลย ก็ซื้อแพ็คไประหว่างนี้ครับ รีไปฮะ นี่ผมรีเรื่อยๆ ก็ยังไม่มีฮะ รีอีก ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้เลย อันนี้ผมซื้อเก็บไว้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมไปหาเงินก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมกลับมาซื้อใหม่นะครับผม ก็มีเวลาอีกไหมเนี่ย อีกสิบสองนาทีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยปลุกใหม่ถ้าไม่ทันนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ไปฟาร์มเงินมาแล้วทุกคนก็ดูจากที่ไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็มีขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวขอตัวที่จะปลูกก่อนแล้วกันนะครับผม อันนี้ผมก็ใส่ไอ coconut หรือมะพร้าวกับไอ้นี่ลงไปนะผมก็เดี๋ยวรอฟาร์มครบอีกทีแล้วเรามาเจอกันอีกทีตอนนั้นครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าไงนะ ขึ้นไปซื้อกันอีกทีนะครับผม มาดูกัน ผมฟาร์มเรื่อยๆ เจอกันครับทุกคน แลกเลย แลกเลย เก้าร้อยเลยนี่ นี่ครับได้ขึ้นมาอย่างนี้นั่นเองนะ แล้วเราก็ปีน ปีนสิ ปีน ปีน นึบ นี่เห็นไหม แล้วเราก็ปีนไปเก็บนะครับผมเนี่ย ระหว่างเราปีนมันจะมีนี่ครับ แลก ก็แลกเลย ผมได้ เอ้ย นี่ได้ไข่ เห็นไหมทุกคน ไม่จำเป็นต้องแบบเติมหรือแบบว่าอะไรขนาดนั้นนะครับผม ใครที่นี่ก็แวะเล่นเก็บตรงนี้ได้ครับผม นี่มีเนี่ยเห็นไหมได้แพ็คฟรีนี่อันนี้ก็มี เราต้อง ระหว่างทางก็ต้องดูครับผม โอเค ข้างหน้ามีอีกนะครับผม เกือบร่วง โอเค เดี๋ยวมาตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ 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 มาตรงนี้ฮะ จากนั้นก็ปีนไต่ขึ้นไป แล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บทีหลังได้ ที่จริง นี่เราก็เก็บตรงนี้ครับ อ๋อ ได้ small trade มา เอ้ย โอเคนะ โอเคเลย โอเคเลย แล้วก็นี่ ผมเตรียมตังค์มาแล้ว มา ตอนนี้มันยังไม่มีใช่ไหม รีเลย ตังค์เหมือนจะไม่พอนะ ใช่ไหม เหมือนจะไม่พอจริงๆครับ พอแล้ว พอแล้ว กดต่อไม่ได้แล้วทุกคน ก็ได้ประมาณนี้ แต่ผมก็ยังไม่ได้ที่ผมต้องการเลยครับทุกคน โอ้โห อุตส่าห์เตรียมมา เยอะอยู่พอสมควร แต่ก็นั่นแหละ ไม่ <coughs> เป็นไร เดี๋ยวเรา อ้าว ขึ้นก่อน นี่วันนี้ผมปลดล็อกครบหมดแล้วนะ ไม่ต้องห่วงทุกคน ผมต้องเก็บไอ้ตรงนึงที่ผมไม่ได้เก็บใช่ไหม น่าจะอยู่ตรงนี้ นี่อ่ะ อ่า เป็น silver นะ โอเค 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 ไม่แย่ เดี๋ยวตอนนี้เรามีกี่แพ็คแล้วอ่ะ แพ็ค ห้าสิบแพ็คแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเรา เฮ้ย ไข่มัน มันพร้อมฟักยัง ขออนุญาตกลับไปที่โหลดนี้ อ่า อันนี้สวนดูไม่รกรุงรังเท่าไหร่ อ๋อ ยังไม่อีกสักพักหนึ่งเลย น่าจะพอๆกันเลยนะพวกนี้ อุ้ย เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เฮ้ย ว่ะ เหมือนจะพร้อมฟักอย่ายางยางผ่านไปครึ่งชั่วโมงเอง ชั่วโมง โอเค เดี๋ยวเปิดก่อนเลยละกันนะครับผม โอ้ ได้มังคุดแฮะ อ่ะ ไปต่อ ไปต่อ โอ้โห ได้แฟร์เดซี่ แล้วพวกนี้ผมน่าจะได้ไปหมดแล้วแหละ อ้าย อีกนิดเดียว ถ้าผมได้อันเนี้ย ผมจะเอาอันนี้ทำเลยนะ ไปต่อ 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 โอ้โห โพไซดอนอีกแล้ว โอ้โห ไม่ได้ ผ่านไปห้าแพ็คครับ ไปครับ แล้วก็เข้าสู่แพ็คที่สิบห้าเรียบร้อยครับผม ไม่ได้เลยเลย มันก็น่าหาพวกนี้แหละ แต่มันแบบ มันไม่ได้แรขนาดนั้นยังไง มันคือมัน มันหา คือได้ครบแล้วไง อยากได้อย่างอื่นบ้างอะนะ ไม่ได้ครับผม เข้าสู่แพ็คที่สามสิบครับทุกคน ก็ยังไม่ได้อะไรนะครับผม ไปกันต่อฮะ เฮ้ย ฝนตก ไปเลย เรียบร้อย ก็ในเมื่อเราอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ได้แหละ ก็มานี่ดีกว่า มาดู โห นี่พวกเขาทำนะ ผมไม่ได้ทำ ผมก็แวะมาดูหน่อยละกัน มันจะมีของให้เราเก็บไหมอะ ถ้าแบบเป็น อ๋อ ไม่มี อ๋อ คือถ้าเกิดว่าไปเซิร์ฟ V ไอเซิร์ฟพวกนี้มันก็จะว่าใครเก็บได้เก็บเลย ไม่เป็นไร ผมจะขึ้นไปดูข้างบนอยู่แล้ว ขออนุญาตครับฟู่อันนี้ผมมาเซิร์ฟทั่วไปนะครับผม ขอซื้อเพิ่มหน่อย ไม่มีเหมือนเดิม ไปสุ่มต่อ อุ้ยตะกี้มาเลยมันผ่านไปอ่ะ น้อยว่ะ ทำไมผมไม่เคยได้เหมือนคนอื่นเลย เฮ้ยอีกแล้ว ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ขออนุญาตเก็บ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  เข้า สี่สิบห้า แพ็คแล้วครับตอนนี้ สี่สิบหก แพ็คครับ เกือบมาก ไปต่อฮะ นี่คำสั่งมาเปิดข้าง เปิดข้างไอ้ห่านทองคำดิ ขี่เลย เราขี่ห่านเลย ไป ไม่ได้แฮะ แล้วผมต้องลองไปยืนอยู่นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ บนหัว บนหัวยักษ์ ก็ไม่ได้อยู่ดีฮะ เมื่อคนดงเกลือครับทุกคนอันนี้ และ โอ้โห ห้าแพ็คสุดท้ายนี่ได้แล้ว สี่แพ็คครับไป สี่ละ สาม สอง ไม่ได้จริงๆครับตรงนี้ หนึ่ง โอ้โห มันผ่านไปแต่มันไม่แวะหยุดเลยนะครับผม โอเค เฮ้ย ห้าสิบห้าแพ็คถือว่าเกลือนะครับผม โอ้โห ทำไมของทุกคนมันเยอะอย่างนี้เนี่ย โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วผมว่าเปิดไข่แล้วกัน น่าจะดีสุดนะครับผม ไปครับ อันนี้เปิดแบบไม่หวังไปเลย อุ้ย อุ้ย โอ้ เดี๋ยว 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 อันนี้ อันนี้มันแรสุดนี่ใช่ไหม แรสุดในไข่แรเลย อุ้ย ใช่ใช่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดี ถือว่าดีมาก โอ้ย ถือว่าดีมากครับ ถือว่าดีมาก มาแล้วก็เรามานี่เลยครับ อึ๊บ เบะ ดีซี่ขาว โอเค ผมก็วางไข่ต่อแล้วกัน ผมมีสามอันอะ แบะ แบะ แบะเลย เออ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม คลิปหน้าผมจะมาทำอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะครับผม ในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย เย้